ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นแฟนเพจคือเก่าครับผม สวัสดีทางพี่น้องทาง YouTube ด้วยครับเด้อบ่าวต้นสาวเจน Channel ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ พาพี่น้องมา เบิ่งการซ่อมโทรศัพท์ครับผมมื้อนี้ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม เรียลมี C17 นะครับเด้อเครื่องนี้ ผมแกะน็อตออกหมดแล้ว ตอนนี้ แกะน็อตออกหมดแล้ว มาเบิ่งกันครับผมเบิ่งไปนำกันพี่น้อง มาเบิ่งไปนำกันครับผม ดูไปด้วยกันนะพี่น้องเด้อ เบิ่งไปนำกันครับ ดูไปด้วยกัน นี่ครับประมาณนี้พี่น้อง อ้าวลืมบอกนะแท่งซิม ลืมเอาซิมบอกมาอยู่ก็ได้ <coughs> มานี่พี่น้อง นี่ครับแล้วมองแบตนะ มองแบตก่อน <coughs> ต้องเอาพลาสติกแกะนะครับเด้อ สันบ่ได้ สันทะลุแบตเอาทะลุเรียบร้อยเด้อครับนะ เหยียบแล้วเนาะ นี่ครับนี่ถอดสายพี่เลยพี่น้องนะนี่ <coughs> นี่สายพี่ครับถอดออกเลย หน้าจอครับหน้าจอมัน ว้าออกแล้วพี่น้องเนี่ย ง่ายๆครับผมเนี่ยครับ ออกได้เลย นี่ครับนี่จอเก่า นี่ครับ ออกแล้วครับผม จะทำความสะอาดจักหน่อยครับ เบื้องก่อนมันเป็นไง เนี่ยกูจะไขน็อตตรงนี้ออกยังวะ เบิ่งครับเบิ่งคนทำความสะอาดโอ้ สิได้เฮ็ดหลายอยู่ครับผม กาวนะพี่น้องเนาะ นี่ครับทำความสะอาดกันพี่น้องนี่น้ำใหม่นี่ครับนี่น้ำขอบนะ เดี๋ยวขอตัวทำความสะอาดก่อนนะพี่น้องได้เดี๋ยวมันสิโดน นี่ครับพี่น้องหลังจาก ทำความสะอาดแล้วพี่น้องเนี่ย น้ำนี่ครับนี่ ทำความสะอาดจะได้พี่น้องนี่ครับผมน้ำขอบๆนะ น้ำขอบๆเบิ่งการวิธีการต่อไปครับผมวิธีใส่หน้าจอได้พี่น้องนะไปน้ำกันครับซ่าๆอันนี้คือหน้าจอไม้ได้พี่น้องนี่คือหน้าจอไม้ นี่ครับผม หน้าจอใหม่ๆเลยครับผม เดี๋ยวตรงรุ่นครับผม C17 นี่ครับหน้าจอใหม่ๆเลย นี่ มาเบิ่งวิธีการใช้เลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เบิ่งได้พี่น้องนะ สิใส่เบิ่งนี่ครับผม เบิ่งครับผม เนี่ยก็หูเลยพี่น้อง นี่ เนี่ยก็หูก่อนครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับง่ายๆครับผมไม่ยากหรอก แล้วก็สายเพมาใส่หมองนี้ครับหมองที่เขาถอดเอาหันล่ะ นี่ครับ ที่เขายากแน่จังน้อยนะครับด้วยช่วงเขา ก็จะเขายากแล้ว มันสิเขายากแน่จังน้อยครับผม ต้องค่อยๆเฮ็ดเอาเนาะ นี่เขาแล้วพี่น้อง สายเดี๋ยวมันก็สินั่นของมันเองอ่ะ เดี๋ยวเขาใส่แบตพี่น้อง จึ๊บ ใส่แบตแล้วครับ ใส่หูเก่าเนี่ย เทสเบิ่งครับว่า เราต้องเทสเบิ่งได้ครับว่ามันสิติดป่ะ เดี๋ยวมันสิเทสเบิ่ง ปุ่มล่าง เทสครับ แบตบ่มีติเลย เดี๋ยวครับพี่น้องนะแป๊บนึง ติดได้เด้อพี่น้องนะ ดีครับเทสติดแล้วนี่ ประมาณนี้ใส่ได้ครับผม ถือว่าโอเคหน้าจอใส่ได้ ประมาณนี้ครับผม นี่ ถือว่าสำเร็จนะครับพี่น้องเปลี่ยนหน้าจอสำเร็จ ประมาณนี้นะครับเด้อเอาไปปรับปรุงปรับแปลงดัดแปลงใส่ได้ครับผม มาแล้ว นี่ครับ ปานนี้ เรียบร้อย ใส่ได้คือเก่าครับผม สกรีนได้ โอเค คือเก่า จะเอาพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมถอดสายชาร์จออกก่อน ถ้านี่ใส่กาวเลยเนี่ย ต้องใส่กาวก่อน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่กาวก่อน นี่คือผมใส่กาวแล้วพี่น้อง นี่คือใส่กาวแล้วครับผม ประมาณนี้แหละ ใส่กาวแล้ว ประมาณนี้ สำเร็จเรียบร้อย ถือว่าสำเร็จ จบพี่น้อง บ่เข้าใจหม่องใดทักมาถามได้ครับเด้อ ทักมาถามผมได้เลยโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมให้ความรู้ครับผม แบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ บ่ต้องไปเสียร้านอิหยังมากมาย เพราะถ้าเราสั่งหน้าจอมาแล้วก็เปลี่ยนได้เอง สบายๆครับผม เปลี่ยนได้เฉพาะ Android นะครับเด้อ iPhone ผมเปลี่ยนบ่ได้เด้อ สำหรับ Android ผมเปลี่ยนได้หมดละ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ แต่ที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ก็ขันน็อตก่อนเลย สวัสดีครับ